สบายดีพี่น้อง วันนี้มาแวะตลาดข้างทางพี่น้อง
ได้ยินอยู่บ่
ฮะ
คือสิได้ยินอยู่ติเนาะ
นี่เหรอ
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านมื้อนี้
กินบ่เย็น
มาดู หอย อันนี้หอยหอมเนาะพี่น้อง
หอมอยู่บ่
หอยแซ่บโอ้เอี่ยนก็มีอีป๊า
เอียนหน่อยเอียนใหญ่
ด
อู้โห
อันนี้กบ โอ้กบบ้านเราเลยนี่
แม่น
ลอยมาซื้อไก่บ่ซื้อไปเฮ็ดอิหยัง ไปเลี้ยง
นี่แหละเอ็น
ซื้อตัวเดียว
แม่นว่าตัวนี้ตัวเราเลือกไว้
เลือกเอาโลดแน่หาเลือกเอาโลด
เออ
เออเลือกเอาโลด มายัง
เลือกเอาไว้วะ
เลือกเอาโลดเลือกเอาโลด
<laughs> โตเท่าไหร่แล้วนี่
เอาตัวใดเตียงมา ตัว 80
ตัวไรมันสิเป็นตาอันนี้บ่
เอาจ่ายเงินมาแล้ว
แล้วก็ยังเงื้องมันหันจับไป เอาตัวไหนก็เลือกเอา
ตัวใดมันกระตากก็เอาตัวนั้นจังว่าติบอกมันกระตาก
ตัวนี้งามเนาะ
ตัวนี้ ใส่
โล งามมาตัวนี้ ตัวนี้งาม
ตัวกลางอ่ะ
ตัวนี้
ตัวใดมันสิใหญ่อะนะ
ตัวนี้สองตัว
ฮะ
นี่ก็ได้
ตัวนี้แหละทรงสิใหญ่แหน่จักหน่อย
เอาตัวนี้ครับ
ทรงสูง
ว่านั่นหน่อยต่อ
เออต่อกันนี่ พี่น้อง
ใช่
ตลาด เอ้ยเขาเอิ้นตลาดอยู่บ่
ตลาดคำหลวง
ตลาดคำหลวงเนาะ เขาเอิ้นตลาด24ชั่วโมงเนาะตัวนี้
แม่
โอ้ย
โอ้ยได้เฮ้ย
<laughs> บ่แม่นบ่
12ลูก
12ชั่วโมงเนาะเออแม่นแล้ว
โลเท่าไรห้อยโคงนี่
เจ้าหา หอยขี่กระต่าย หอยขี่กระต่าย
หอยกี่กระต่าย
โอ้ห้อยกี่กระตะ
โดเท่าไหร่นี่
เจ้าหาพัน
25,000กีบเด้อพี่น้อง
เออ
ซิมก่อนก็ได้บ่นี่
ชิมก่อนก็ได้ไม่ทันได้สุก
โดนอะไรใส่
ตัวนี้โลเท่าไหร่
ตัวนี้ 60
60
60เนาะ
เออ
โอ้นึกว่า50บ่แม่น50ติ
บ่แมนตัวหาสิบเบิดแล้วยังเป็นตัว 60
ว้าซื้อ
อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
ออกมานี่ 50
เอ้ดอนต่อ
ต่อกับมีเห็นได้ลูกต่อ
ต่อนี่
บ่ขอติดต่อเจ้า
<laughs> ปลาพี่น้อง โอ้ ได้หยังกินเนาะ ส้มบักหุ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นกิน เชิญแซ่บพี่น้อง มาเบิ่ง เอาไว้ดอนต่อเขาเจ้าขายจั่งใด
110,000หาเบิดอ่ะ
เมื่อทีนี่วะ
เบิดนี่บ่
แม่
โอ
เบิดอีเลิงนั่นแหละ
้
เมื่อทีเดิน
บ่ได้กินจักเทื่อนะบ่เคยกิน บ่ได้สู่กิน
แปลกได้ห่ะ
มันบ่ทันเป็นนางซ้ำนะ
ตัวแม่ ไปเอายังเอาเย็นเอายังใส่ไก่
อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
คิงดอกคิง
ดอกขิงเนาะป๊าด เขาเอาไปกินกับอิหยัง
กินตำบักหุ่งกระแซบลาบปลาปนกบ
โอ้
แกงหน่อไม้
อันนี้หมากอิหยังอันนี้ <laughs> เตาหัว เออมันมาแต่ไสบ่จักหมากพริกก็สิว่านะ เอาบ่หอย
ไปไป
ไปเลาะเบิ่งอันร้านอื่นอีกบ่
ยัดไปเลยเด้อไก่จะหามันสิบ่ยากยังพอ
<laughs> ไปพี่น้อง
ตายไปจ้ะ โล
เดินทางกลับบ้าน
มาเว เวซื้อฮะนะ
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ปากเซ่ อ่ะเจ้า อ่ะเดี๋ยวก่อน พอจะซื้อเบียร์จากโล หอยหอมเนาะ หนวด หนวดมันดึกดึกดิกดิกดึกดึกดิกดิกอยู่
หนวดมันบ่
เอาวะโด
เอาบ่
ฮะโล50
เขาเจ้าเลี้ยงบ่วะ
บ่หอยอยู่ผู้
หอยอยู่ภู
หลายเนาะ
หลายอีหลีเนาะ
เอาไว้ดอน
พี่น้องอยู่บ้านเราหายากยากเลยนี่
จะเอาบ่เตี่ย
บ่มีหน่วยใหญ่ปานนี้
กินบ่
ไปแว่ผุนนี้เนาะ
กินเลย
กินบ่
จะสิซื้อให้กิน
เออกินกระสือไปเฮ็ดกินนำกันนะ
โอ้ เอาไปเฮ็ดเมนูเขาเอาไปเฮ็ด เมนูหยังแหน่นี่ได้หอยอัน
โอ้
อบ
บอกหลายอย่างห่างมันแดดเอาจัก
โดย
เอา2 โลเลยเนาะ
โลเดียวก็พอละ
ฮะ
สองก็แล้วแต่
โลเดียวจะกินอะไร น้อยเดียว เอา2 โลก็ได้
2 โล 90เนาะ
ดูแถได้ได้โล50
แม่นแล้วว่ะ เอาว่าเพื่อต่อ
เออบ่ได้เว้าเพิ่นต่อ เอา95เนาะ2 โล คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
สองหน่วย เออ
<laughs> เออเห็นอยู่บ่โอ้ย ห่านจะบ่มีกล้องวงจรปิดเจ้าจับบ่ได้ดอก
กินยังเอา
ไปผูกไป
เออเดี๋ยวสิซื้อมื้อให้อีแม่นำ
ไปแว่ฮะ
ฮะซื้อมาให้แม่บ่ เออ
เฮ้ยโลหนึ่งซะ
มาใช่เพิ่น
โอ้ เอ้าปล่อยมาหามื้อใด
น่าจะโดนเติบ
ไอ้โลนึง
อีกตัวหนึ่ง แถมให้เด้อแม่ค้าเด้อ อีพ่อเลาสิ ยัง เอาอีก
อืม
<laughs> ถึงบังคับแล้วนี่เออโอโลหนึ่ง50,000พี่น้อง
ขอบใจเด้อ
ก็ประมาณ100กว่าบาท130
อืม โลละ100กว่าบาท
แม่น
มันซื้อ2 โลเนาะไปเฮ็ดกิน
แต่ว่าบ
ว่ารถเต็มแล้วไปแว่ผุนอีกเนาะจังหน่อยเนาะ
แม่น
างคนบางท้องถิ่นเพิ่นก็บ่เคยกินเนาะคือว่าอยู่บางทางไทยจักมีอยู่บ่เพราะว่าบ่มีเพราะว่ามันบ่มีภูบ่ค่อยมีภูเขาเด้ ของไปเลย เอาไปแซ่เลย เอาไปไปไป
ต้องไป พวก บ่น้อยกับ บ่มีมาแต่เซ่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไม่ไว้ มาแวะเฮือนป่าเนาะพ้อกันอยู่หั่น ก็เลยขี่รถมานำกันมาเมื่อนำกันเลย ตัดผ้ามาอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้อง <laughs> แม่น้ำคิงเพิ่น กำลังล้าง แล้วก็สิอบพี่น้อง
มีขอโทษที่กระต่ายสบายดีพ่อพี่น้อง
อบสู่ พวก อัน น้องกิน น้องก็บ่มี ส่วนไก่ข้อยซื้อมาโต80แล้วหาไก่
ไก่เนี่ย
ไก่ผู
ซื้อมาเฮ็ดแนวนี่บ่
เออ ซึ่ง มันบ่มีไก่ผูเซิง
เป็ด ใหญ่อยู่เฮ้ย
บ่ใหญ่ปานใดนะ ก็ขายแพงหลาย มาเลยซื้อเขา
อุ้ย
อิหยัง เฮ้ย ดีๆ บ๊ายบาย
บายปะดู
ใช่อันนั้นจะเลย ฮะ อันนั้นน่ะ
ยัง
กระบองเพชร
จัก
ฮะ
ไปจัก ไม่เห็น
ไม่เห็น อืม สิอบกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย หอยหอมเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยมีหรือบ่พี่น้องมีบ่ น่าสิบ่มีมั้งมีหรือบ่มีก็เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้อง หอยตามฤดูกาลเนาะ ไปมาฮอดยามมันจั่งได้กินว่าซั่นซะพี่น้อง มันมีแต่ยามนี้เนาะยามอื่นก็บ่มี ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง กระบองเพชรงาม ตันตันตันโอ้ คือสิสุกอยู่เนาะ
พอได้แม่ซ้ำนะ
แล้วมันสิแก่ยากเนาะ เอามาปรุงนะเฮ้ย
ครบอยู่
เดี๋ยวต่อไปก็สิเฮ็ดแจ่วพี่น้อง
หอมอยู่ดิ
แจ่ว แจ่วส้มแล้วก็สิตำบักหุ่งเนาะ บักหุ่งมันพิง กำลังซอยเนาะ ก็สิตำเลยหิวข้าวแล้วพี่น้อง
เฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้มบ่
แจ่วส้มอ่ะ
เข้ากันบ่ แจ่วบักนาวบ่
พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะบัดนี้พี่น้อง
น้ำลายปกติ
ได้แล้ว
ตักเอาน้ำมันร้อนเลยคือน้ำเย็น จักโดน
สอง ไป มันตำบักหุ่งเนาะพี่น้องไป จัดจัดจัด